ครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเชื่อมจุดนะครับ ตัวนี้สั่งมาจากไชน่านะครับ สั่งในแพ็กเกจพวกออนไลน์นะ นี่เพิ่งมาถึงเดี๋ยวเราจะมาแกะดู ข้างในก็จะมีแกะมา นี่ก็จะเป็นสเปคตัวเครื่องนะครับ การใช้งานตามนี้ นี่ก็จะมีปุ่มกับตัวชาร์จนะครับ มาให้แผ่นตัวเชื่อมมาให้นะครับ ก็มีท่อหด แล้วก็สายเป็น ยู เอส บี แล้วก็เสียบชาร์จได้ อืม อันดับแรกก่อนใช้งานแล้วก็เอาท่อหด ใส่กับตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มัน spark เวลาเราเชื่อมนะครับเครื่องนะครับ กดแช่ ก็ดังติดจะมาลองเชื่อมให้ดูนะครับ แล้วก็แตะอันหนึ่งก่อนนะครับ โอ้แตะขาดไว้ข้างล่าง นี่เบอร์หนึ่งนะครับ กดเป็นเบอร์สอง ก็จะพริบ พริบพริบพริบอืม โอ้ทะลุไปถึงเหล็กข้างหลังเลยครับ อืม ขึ้นเบอร์หนึ่ง นี่เบอร์หนึ่งนะครับ กระพริบหนึ่งครั้ง กด เบอร์สอง หนึ่งสอง หนึ่งสองเบอร์สามนะครับ หนึ่งสองสาม อืม ก็จะแรงขึ้นมาหน่อย ผมว่าตัวนี้เบอร์สามกำลังพอดีนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้า อืม มีเยอะเลย ถือว่าใช้ได้ครับ นี่เบอร์แรงสุดครับ โอ้โห แสง spark แรงเลยครับ ครับเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะปิดก็กดแช่นะครับ อืม กดสองครั้งครับเวลาปิด เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับ ต้องใช้กดลึกหน่อย เวลาเปิดทำงานนะครับเวลาเปิดใช้งาน ตีดหนึ่งครั้ง เวลาเปลี่ยนฟังก์ชันก็กดไปเรื่อย เปลี่ยนระดับ ระดับมันก็เยอะขึ้นอยู่กับการกระพริบนะครับ เวลาปิดแล้วก็กดหนึ่ง สอง กดสองครั้ง ครับ เรียบร้อยครับผม ใช้งานได้พร้อมใช้งานแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ